อยู่ด้านบน
โอ้สนุก
คมไหมครับ
คมมากพี่ รอบแรกของเรา โอ้แต่เสียงมัน
เราจริงเลยครับ
เร้าใจนะเออ โอ้โห ถ้าสาดเข้าไปก็ มี โอเวอร์อยู่เหมือนกันนะ โค้งหนึ่งกระโดดออกเลยนะ ตอนดันออกมานะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Autostation ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตจังหวัดชลบุรีนะ เพื่อมาทำการทดลองขับครับ McLaren โอ้โหเป็นไง ช่องเราก็ถูกเชิญมาขับรถระดับซุปเปอร์คาร์เหมือนกันนะ ซึ่งรุ่นที่เราจะทำการทดลองขับในวันนี้นะครับสองรุ่นเลยนะครับ ก็คือ McLaren เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะ ราคาค่าตัวเนี่ย โอ้โห สามสิบสอง ล้านบาท อันนี้คือราคาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นซุปเปอร์คาร์ Plug-in Hybrid ครับ McLaren Artura นะครับ ราคาค่าตัวก็เบาๆลงมาครับ ยี่สิบจุดห้า ล้านบาทเป็นราคาเริ่มต้นก็บอกเลยว่าขับไปเกร็งไปนะครับ งานนี้แต่เดี๋ยวเอาความสนุกความมันบอกเลยว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้สัมผัสจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับ สำหรับ McLaren เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะครับ เป็นรุ่นที่ถูกอัปเกรดมาจากรุ่น เจ็ดสองศูนย์ เอส นั่นเองนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มซุปเปอร์คาร์ของ McLaren ครับ ซึ่ง McLaren เจ็ดห้าศูนย์ เอส เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร twin turbo ครับ ให้กำลังสูงสุดเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตรนะครับ เกียร์เนี่ยจะเป็น เจ็ด speed Dual Clutch นะครับ ขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะครับ มอบอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยได้ในระยะเวลาเพียง สองจุดแปด วินาทีเท่านั้นและอัตราเร่ง ศูนย์ถึงสองร้อย เนี่ยทำได้ใน เจ็ดจุดสอง วินาที ส่วน top speed นะครับทำได้ที่ สามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว และอีกหนึ่งไฮไลท์ของ McLaren เจ็ดห้าศูนย์ เอส ครับ ก็คือการใช้ตัวถังแบบ monocoque และคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักตัวถังแค่เพียง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งเบากว่ารุ่น เจ็ดสองศูนย์ เอส เนี่ยถึง สามสิบ กิโลกรัม อีกทั้งยังได้รับการติดตั้งฟีเจอร์ McLaren Control Launcher ครับ เอ็ม ซี แอล ระบบล็อกรอบเครื่องยนต์ในการออกตัวนะครับที่ควบคุมได้หลายฟังก์ชัน ทั้งควบคุมหลักอากาศพลศาสตร์ การตั้งระบบส่งกำลังและระบบเกียร์ ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ติดตั้งมาให้ใน McLaren เจ็ดห้าศูนย์ เอส เป็นครั้งแรกครับ ส่วนระบบช่วงล่างนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับกับระบบ McLaren Pro Active Chassis Control Link Hydraulic Suspension และระบบเบรกเป็นจานเบรกแบบคาร์บอนเซรามิก ปั๊มเบรกเป็นแบบ monoblock นะครับที่พัฒนามาจาก McLaren Senna เลยนะครับแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีในการระบายความร้อนของคาลิเปอร์เบรกเนี่ยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถแข่ง เอฟ วัน ครับ ส่วน McLaren Artura นะครับก็จัดเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ในกลุ่มของ Super Car ของ McLaren เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ สาม ที่ได้ใช้ขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid ต่อจาก McLaren พี วัน และ McLaren Speedtail โดย McLaren Artura นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ วี หก หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับรหัส เอ็ม หกสามศูนย์ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่กำลังของตัวเครื่องยนต์เนี่ย ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวครับให้กำลัง เก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีน้ำหนักแค่เพียง เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นครับ โดยกำลังรวมสูงสุดของ McLaren Artura นะครับจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์ Dual Clutch แปด สปีดนะครับ มอบอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ใน สามจุดศูนย์ วินาที และ ศูนย์ถึงสองร้อย ได้ใน แปดจุดสาม วินาที ส่วน Top Speed นะครับทำได้ที่ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถขับด้วยโหมด อี วี เนี่ยได้ไกลถึง สามสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบช่วงล่างครับเป็นแบบอิสระ สี่ ล้อครับ พร้อมระบบปรับความหน่วงของช่วงล่างอัตโนมัติ Proactive Damping Control และที่สำคัญครับ McLaren Artura เนี่ยยังมาพร้อมกับโครงสร้างตัวถัง McLaren Carbon Lightweight Architecture นะครับ เอ็ม ซี แอล เอ น้ำหนักเบาครับทำจากคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม ระบบเบรกครับเป็นแบบจานเบรกคาร์บอนเซรามิกนะครับจานหน้าเนี่ยขนาด สามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรปั๊มเบรก หก pot แบบ monoblock ส่วนจานดิสเบรกหลังนะครับขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรปั๊มเบรกเป็นแบบ สี่ pot ครับ อ่ารอบแรกก็ดูทางก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ปรับตัวให้ชินกับรถกับน้ำหนักการเบรกนิดนึงนะโอ้โหเบรกแข็งจริง
อ่าต้องเบรกให้แรงครับ
นะครับ ใช่ โอเคใครบอกเป็น plug-in hybrid แล้วมันจะไม่เล้าอ่ะรอบนี้เดี๋ยวลองเติมพลังเข้าไปหน่อยได้ครับ
ลองเพิ่มความเร็วได้ครับ ทางตรงเหยียบหมดได้เลยไม่มีปัญหา
ตรงไหนไม่แรงรอบสนามไม่แรงไม่เป็นไรแต่หน้าหน้าทางตรงต้องแรงครับอ่าโอเคตรงนี้จุดเบรกนะครับ
เอออันนี้ต้องแรง <laughs> ลองครับ
แต่จริงเขาก็ตั้งจุดเบรกในระยะที่ปลอดภัยเลยล่ะปล่อยไหลมาได้เลยอ่าก็
อันนี้เราเผื่อในเรื่องของเบรกเบรกด้วยครับแล้วก็เรื่องของยางเรื่องของลายเอยอะไรครับ
อ่า โหตรงออกโค้งหนึ่งกระโดดออกเลยนะตอนดันออกมานะครับ
อ่า
อ่ะร้อย อาร์ ร้อย อาร์ นี่บอกเลยเบรกหนักนะครับ ลีนเข้าไปจิกเบรกใน เพราะว่าถ้าไม่จิกเบรกในนะครับ ไล่สับปะรดแน่นอน อ่า เดินออกเปิด เอส หนึ่ง ตก อ่า ไม่กินเบรก โอเค โอ้สนุก
คมไหมครับ
โคมมากพี่ คือแบบตัวเราไปกับรถเลยอะ
ถูกต้องครับ รถมันมัน feel feeling มันอ๋อ
โอ้โห ถ้าสาดเข้าไปก็มีโอเวอร์อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถมันมันขับหลังนะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับ
อ่าเวลา
อ่าเมื่อกี้ที่เห็นว่ามันมันอยู่อ่ะด้วยหนึ่งนะเราแก้ด้วยสองรถมันจะมีตัวช่วยด้วยครับ
อ่า
มันจะทำให้รถอ่ะไม่หมุน
อ๋อก็เป็นเหมือน traction control อ่า
ใช่ครับ เขาเรียกว่า วี ดี ซี ครับ
วี ดี ซี โอเคครับ
ใช่มันสามารถปรับได้ว่าว่าจะให้ท้ายออกขนาดไหนครับ
อ่า เมื่อกี้เราเข้าเราก็หักพวงมาลัยหนักไปนะครับ
หนักไปครับ
มันก็จะมีสไลด์
ก็เบรกให้หนักอีกครับเออ
อ่า ก็จะประมาณนี้เราสุดท้ายก็เป็น cool down แล้วเนาะ
อ่าถูกต้องครับ
อ่า ครับ ก็เดี๋ยวพี่ๆสื่อท่านอื่นนะ ขึ้นมาจะได้มียางมีเบรกดีๆอ่า
อ่าถูกต้อง <laughs> ต้องแบ่งกันต้องแบ่งกัน
เราก็วิ่ง cool down ให้พี่ๆเขาก่อน ใช่ แต่ว่าสนุกครับอันนี้เป็น
สนุกไหมครับ
McLaren เป็นตัว Artura นะเป็น Plug-in Hybrid นะเพื่อนๆ
อาทูล่าครับ
แล้วก็หลายคนอาจจะบอก เฮ้ย Plug-in Hybrid แม่งนอมว่ะขับซุปเปอร์คาร์ทีมาเอาแบบ
ใช่
Plug-in Hybrid มันจะไปมันอะไรเสียงเสริงมันจะไปเล้าใจอะไรนะครับ บอกเลยว่าต้องมาลอง พอได้มาลองขับแล้วเฮ้ยมันมันเล้าใจนะตัว วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรตัวนี้นะ มันเป็นเทอร์โบคู่ด้วย แล้วก็เพิ่มไอตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามา
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วก็แรงนะครับ แล้วก็ขับดี แล้วก็ตัวเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งกับรถไปเลยนะครับ เป็นแบบควบคุมค่อนข้างง่าย จุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ
เรื่องเบรกที่มันแข็งมันมีเหตุผลนะครับ
อ่ะ มันเป็นยังไงครับ
อ่าพอเวลามันแข็งเนี่ยมันเราเราสามารถ
อืม
linear เบรกได้ในน้ำหนักที่เราต้องการ
อืม อ่า
อ่าแต่แบรนด์อื่นอ่ะสังเกตไหมมันจะนิ่ม
อ่าอ่า
อ่ารถบ้านทั่วไปมันก็จะนิ่มเราไม่สามารถ
ครับ
control ได้แต่อันเนี้ยเราสามารถถ้าถ้าคนขับบ่อยๆสามารถเอาเท้าซ้ายมาเหยียบเบรกได้เลย
อ่า อ่ ก็ก็คือเขาทำมาเป็นเป็น
สำหรับให้แบบ linear brake ได้เพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักได้ง่าย
อ่า ใช่ใช่ก็คือถ้าคุณขับโกคาร์ทหรือขับอะไรมาก่อน หรือขับใน track ขับอะไรแล้วถ้าคุณใช้เท้าซ้ายในการเบรกได้เนี่ยจริงๆ แป้นเบรกหรือว่าน้ำหนักเบรกของ McLaren ตัว Artura เนี่ยเขาก็เซตไว้อย่างนี้ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ Artura ถูกไหมพี่
เป็นทุกรุ่นครับถ้าแมคลาเรนนี่คือเอกลักษณ์เบรกเขาหมด
เป็นทุกรุ่นของ McLaren อ่าคือพื้นฐานเขาก็รถเขาทำวิจัยมาจาก track อะโดยเฉพาะเลยนะคือ
ใช่ครับ
ออกมาจากสนาม ดี เอ็น เอ ของเขาแต่ละรุ่นออกมานะครับ
ใช่
เขาก็คิดค้นมาแล้วว่าการที่ทำให้เบรกมันตึงอย่างนี้เนี่ย คือคุณขับด้วยความเร็วสูงคุณกระทืบเบรกไปเลย หรือว่าใช้เบรกหนักๆได้เลย หรือว่าคุณจะมา linear brake ก็ได้ ใช้เท้าซ้ายค่อยๆ
ใช่
ขยับเหยียบก็ได้นะครับ
ถูกต้องเลยครับ
ก็จะประมาณนี้ โอ้เสียดายมากครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้ขับ McLaren เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะ เพราะว่าพี่ๆสื่อมวลชนท่านอื่นเนี่ยก็ลงทะเบียนขับตัว เจ็ดห้าศูนย์ เอส กันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยมันก็ต้องมีการพักเบรกพักยางด้วยเวลาของเราไม่ทันหมดรอบแล้วนะครับ อดขับเลย เจ็ดห้าศูนย์ เอส แต่ไม่เป็นไร วันนี้อย่างน้อยก็ได้มาลองขับนะครับ McLaren Artura นะ Plug-in Hybrid รุ่นแรกในคลาส Super Car ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ ไม่เคยขับ McLaren มาก่อนเลยนะครับ แบรนด์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าประทับใจนะครับ รถมันขับดีแล้วแหละ ถ้าบอกว่าขับไม่ดีเนี่ยแสดงว่าที่บ้านเนี่ยต้องใช้รถระดับ ยี่สิบ ล้านขึ้นนะครับ ผมก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ได้มาขับรถระดับซุปเปอร์คาร์ก็ต้องบอกว่ามันไปเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถเลย ก็คือผู้ขับเนี่ยไปเป็นก้อนเลยนะครับ คล้ายๆกับขับในเกมแบบ simulator อ่ะเกม จี ที อ่ะอย่างนั้นเลยนั่งแบบต่ำๆแล้วก็เลี้ยวมันก็ไปกับตัวรถเลยนะ เพิ่งเข้าใจ feeling ของการขับซุปเปอร์คาร์ใน track ก็วันนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ซุ้มเสียงเร้าใจใครบอกว่าขุมพลังที่เป็น Plug-in Hybrid เสียงมันต้องไม่เร้าใจคิดผิดนะครับ บอกเลยว่า Artura เนี่ยโอ้โหกระหึ่มนะครับ ขับสนุกมันมากๆเบรกดีนะครับ แม้จะตึงๆหน่อยแต่แบบโอ้โหกระทืบไปแล้วเอาอยู่ พวงมาลัย handling โอ้โหคมกริบนะครับ แรงด้วยนะครับ บอกเลยว่าขับสนุกมากๆ แล้วก็ราคาค่าตัวก็ต้องบอกว่า Artura เนี่ยไม่ได้แพงจนเกินไปนะ เริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบจุดห้า ล้านบาทนะครับ ก็เป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนได้นะครับ เพราะว่าแบรนด์อื่น ๆ คู่แข่งอะไรเงี้ย มันก็เกินราคาตรงนี้ไปหมดแล้วนะครับ Plug-in Hybrid คันนี้ ยี่สิบจุดห้า ราคาเริ่มต้นถ้า add on เพิ่มออปชันเพิ่มเบรก เพิ่มล้อเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนอะไรก็ราคาก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะ ได้ McLaren ยี่สิบจุดห้า นะ ถ้าไปซื้ออีกแบรนด์หนึ่งนะเริ่มต้นก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะ ประมาณนี้ต่างกัน เจ็ดแปด ล้านนะครับ ก็ save ไปได้นะ ต้องมาลองต้องลอง ถ้ามีโอกาสได้ลองผมบอกเลยว่า ติดใจแน่นอนนะ ผมก็ติดใจแต่เสียดายไม่ได้ขับตัว เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะครับ ก็สำหรับราคา เจ็ดห้าศูนย์ เอส เนี่ย แพงกว่านะครับ แล้วมันก็น่าจะขับสนุกกว่านี้ด้วยนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ เอส เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านบาท อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ เสียดายจริงไม่ได้ขับ ถ้ามีโอกาสได้ขับนะไว้วันหน้า ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีก สัญญาเลยว่าจะเลือกขับ เจ็ดห้าศูนย์ เอส คันเดียวเท่านั้นเลยนะครับ Artura ขับแล้ว อย่างน้อยก็ขอ เจ็ดห้าศูนย์ สักครั้งในชีวิตนะครับ น่าจะ ติดใจ น่าจะติดใจนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกอกถูกใจคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มารีวิวข้อดีจุดเด่นจุดด้อยอะไรมากมายนะ คนที่ซื้อรถแบบนี้กลุ่มนี้ก็จริงๆก็ซื้อตามความชอบนะครับ ชอบก็ซื้อมาลองขับถูกใจก็ซื้อไม่ได้มาสนใจรีวิวจากผมอยู่แล้วแหละ เพราะที่บ้านก็ไม่ได้มีปัญญาซื้อ ยี่สิบ ล้านมาขับ แล้วมานั่งรีวิวแบบนั้นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะว่าได้มาลองขับรถซุปเปอร์คาร์ระดับ McLaren ในสนามที่เป็นสนามปิดสนามพีระอย่างเงี้ยเป็น track จริงๆเนี่ยมันให้ feeling ให้การขับขี่มีความเร้าใจสนุกขนาดไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจบแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Autostation ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้โห ถ้าสาดเข้าไปก็ มี โอเวอร์อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถมันมันขับหลังนะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับ
อ่าเวลา
แต่เมื่อกี้ที่เห็นว่ามันมันอยู่อ่ะด้วยหนึ่งนะเราแก้ด้วยสองรถมันจะมีตัวช่วยด้วยครับ
อ่า
มันจะทำให้รถอ่ะไม่หมุน
อ๋อก็เป็นเหมือน traction control อ่า
ใช่ครับ เขาเรียกว่า วี ดี ซี ครับ
วี ดี ซี โอเคครับ
ใช่มันสามารถปรับได้ว่า ว่าจะให้ท้ายออกขนาดไหน
อ่า